140ครับขับดีมากครับปล่อยมือได้เลยครับ Toyota Vios ครับ คันนี้ 1.5G ปี 2007 นะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ มีชุดแต่งรอบคันนะครับ มีสเกิร์ตมารอบคันเลยนะครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ กันสาดติดให้ครบพร้อมเรียบร้อยนะครับ มือเปิดติดโครเมียมมาครบพร้อมเรียบร้อยนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายติดคิ้วโครเมียมมาเรียบร้อยนะครับ มีชุดแต่งรอบคันครับ ฟิล์มติดให้ใหม่นะครับ สภาพสวยๆเลยครับ รถบ้าน 2 มือจากป้ายแดงนะครับ คันนี้เป็นชื่อของผมเองนะครับ โอนเข้าชื่อผมเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าของบังคับโอนออกนะครับ สภาพสวยๆเลยครับ 1.5G ตัวท็อปสุดครับ มีชุดแต่งรอบคัน ยางได้ยางใหม่เลยนะครับ ยางปี 2024 เลยนะครับ ยาง Firestone นะครับ สภาพสวยๆ พร้อมใช้งานครับ ภายในสีครีมครับ คันนี้ 1.5G เบาะหลังพับได้นะครับ สภาพสวยชุดแต่งรอบคันหล่อๆเลยครับ ซื้อไปพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายให้ครบพร้อมใช้งานนะครับ ช่วงล่างเก็บให้ครบพร้อมเรียบร้อยนะครับ มีไฟตัดหมอกมาเรียบร้อยนะครับ ติดคิ้วโครเมียมมารอบคันนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ สีสวยเงางามรอบคันครับ สีสันรอบคันผมให้ 85-90% เลยนะครับอ่ะมาชมภายในกันบ้างนะครับ นี่ครับ ภายในก็สวยๆเลยครับ สะอาดสะอ้านทั้งภายนอกและภายในครับ ดูครับภายใน สปาทำความสะอาดมาใหม่หมดครับ เลี่ยมกิ๊บเลยครับ สภาพสวยมากครับ เบาะไม่มีชำรุดฉีกขาดครับ พวงมาลัยมัลติครับ พวงมาลัยหนังนะครับ นี่ครับ เกียร์ออโต้ขั้นบันไดครับ เครื่องเสียงเดิมจากโรงงาน แต่เดี๋ยวผมแถมจอ Android ให้เลยนะครับ คันนี้ไมล์เพียง 175,000 โลเท่านั้นนะครับ เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะครับ กดแก้วเด้งใช้งานได้ครบหมดนะครับ book service อยู่ครบหมดด้วยนะครับ คันนี้มีไฟตัดหมอกมาครบพร้อมเรียบร้อยนะครับ เบาะสามารถปรับระดับสูงต่ำได้นะครับ นี่ครับ ยกขึ้นยกลงได้นะครับ ใช้งานได้ครบหมดครับ สภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้งานครับ นี่ครับ แผงประตูสวยงามไม่มีแตกไม่มีหักครับ นี่ครับ แผงประตูสวยงามไม่มีแตกไม่มีหักครับ ดูภายในครับ ภายในเลี่ยมกิ๊บเลยครับ สะอาดสะอ้านทั้งภายนอกและภายในครับ หัวเบาะด้านหลังนะครับ ปรับระดับสูงต่ำได้หมดเลยนะครับ ฝาหลังคาสะอาดสะอ้านครับ ไม่มีสกปรกครับ สปาทำความสะอาดมาใหม่หมดครับ นี่ครับ ที่ไว้แก้วน้ำนะครับ ใช้งานได้ครบหมดนะครับ ที่ห้อยของนะครับ ใช้งานได้ครบหมดนะครับ พักแขนกลางวางแก้วน้ำได้อีกนะครับ และที่สำคัญเบาะหลังพับได้ครับ ขนข้าวขนของสะดวกสบายเลยครับ ทะลุถึงด้านหลังเลยครับ นี่ครับอเนกประสงค์สุดๆครับ เอาขึ้นก็ง่ายนิดเดียวนะครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นเบาะนั่งเรียบร้อยครับ สภาพสวยพร้อมใช้ครับ ที่ไว้สัมภาระด้านหลังตึงๆเลยนะครับ ไม่มีหย่อนยานนะครับ แผงประตูสวยงามไม่มีแตกไม่มีหักครับ ล้อแม็ก minor change นะครับ ยางปี 2024 ครับ อ่ะ มาชมฝั่งซ้ายกันบ้างครับ แผงประตูสวยงามไม่มีแตกไม่มีหักครับภายในสวยสะอาดสะอ้านครับ กว้างขวางภายในสีครีมนะครับให้ความหรูหรากว้างขวางนะครับ เบาะไม่มีชำรุดฉีกขาดครับสภาพสวยพร้อมใช้ครับ มาดูเบาะหน้ากันบ้างครับนี่ครับแผงประตูสวยงามไม่มีแตกไม่มีหักครับ ไม่มีชำรุดฉีกขาดเลยครับดูภายในครับ เบาะสวยมากครับ ปีกไม่มีล้มครับ สภาพสวยพร้อมใช้ครับแอร์แบ็กคู่นะครับ นี่ครับ แอร์แบ็กคู่ครับ ช่องเก็บของไม่มีแตกไม่มีหักครับ เก๊เก็บของสภาพสวยมากนะครับ ปี 2007 ครับนี่ครับตัว G นะครับ ตัว G ปี 2007 ครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องกันบ้างนะครับ กุญแจรีโมทนะครับเป็นกุญแจพับนะครับ สตาร์ทติดง่ายๆเลยครับชึ่งเดียวติดครับ นี่ครับ เสียงนิ่มๆเลยครับ เลขไมล์เพียง 175,000 โลเท่านั้นครับ ภายในสวยมากครับดูครับพวงมาลัยมัลติครับด้านขวาจะเป็นไฟหน้าและก้านไฟเลี้ยวนะครับไฟตัดหมอกในตัวนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นก้านปัดน้ำฝนหน่วงเวลานะครับ เครื่องเสียงก็ใช้งานได้ครบหมดนะครับแต่เดี๋ยวผมแถมจอ Android ให้เลยนะครับซื้อไปคือพร้อมใช้เลยนะครับ แอร์เย็นลมแรงครับปรับใช้ได้ทุกเบอร์ครับนี่ครับไล่ฝ้ากระจกหลังใช้งานได้ครบหมดครับเกียร์ออโต้ขั้นบันไดช่องวางของนะครับ สองฝั่งใช้งานได้ครบหมดเลยครับสีดำ Piano Black ครับ สภาพสวยๆครับนี่ครับ เรือนไมล์ก็สวยๆครับ เป็นไมล์สีฟ้านะครับ ภายในสวยมากครับ ไฟหลังคาต่างๆใช้งานได้ครบหมดนะครับที่บังแดดไม่มีแตกไม่มีหักครับ นี่ครับ สภาพสวยพร้อมใช้ครับไฟประตูครับใช้งานได้ครบหมดเลยครับ ดูภายในอีกรอบครับ สภาพสวยๆครับสีครีมสวยสะอาดสะอ้านพร้อมใช้งานครับ กดแก้วเด้งสองฝั่งใช้งานได้ครบหมดเลยนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์ครับ กระจกไฟฟ้านะครับกระจกไฟฟ้าก็ใช้งานได้ครบหมดนะครับ ด้านขวานะครับ นี่ครับ ด้านขวาก็ใช้งานได้ครบหมดเช่นกันครับ ปรับข้างนะครับ ซ้ายขวาขึ้นลงใช้งานได้ครบหมดครับ ด้านซ้ายนะครับ ซ้ายขวาขึ้นลงใช้งานได้ครบหมดครับ พับข้างก็ใช้งานได้ครบหมดเช่นกันครับ สภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ครับ พวงมาลัยมันตินะครับ เป็นพวงมาลัยหนังแท้นะครับสภาพสวยมากครับ ดีเทลต่างๆนะครับไม่มีลอกล่อนเลยครับ สภาพสวยพร้อมใช้ครับ นี่ครับ ช่องวางของพักแขนกลาง ใช้งานได้ครบหมดครับ เดี๋ยวเรามาดูเล่มกับเอกสารกันบ้างนะครับ book service อยู่ครบหมดด้วยนะครับคันนี้เล่มเอกสารครบพร้อมโอนครับตอนนี้ผมโอนเข้าชื่อผมเรียบร้อยนะครับเป็นทะเบียนจังหวัดนครปฐมนะครับ นี่ครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนครับ book service คู่มือรถนะครับอยู่ครบหมดเลยครับเจ้าของให้มาครบหมดเลยครับพร้อมกระเป๋าเลยครับ สภาพสวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับไม่ได้มีมาบ่อยนะครับภาษีก็จัดการต่อเป็นปี 69 ให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกับฝาท้ายกันบ้างนะครับ เครื่องเดินนิ่งๆเงียบๆครับ 1,500 ซีซีครับรถไม่เคยติดแก๊สไม่เคยชนครับนี่ครับหัวโช้คเดิมทุกจุดครับ OLR อยู่ครบหมดครับน็อตไม่มีขยับครับน็อตไม่มีขยับครับ 5L 5R อยู่ครบหมดครับนี่ครับคานเดิมสนิทครับ ซับในเดิมทุกจุดครับนี่ครับเม็ดอาร์คเดิมทุกจุดครับนี่ครับ เม็ดอาร์คเดิมทุกจุดครับคานเดิมสนิทครับน็อตไม่มีขยับครับน็อตไม่มีขยับครับ OLR อยู่ครบหมดครับ 5L 5R อยู่ครบหมดครับ เหรียญบาทครับเหรียญบาทครับตาโตโยต้าอยู่ครบหน้าท้ายเลยครับสติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานอยู่ครบหมดครับนี่ครับไม่มีไอครับเดินทางไกลสบายแน่นอนครับ ไม่มีหยดไม่มีเยิ้มครับรถไม่เคยติดแก๊สครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมทุกจุดครับเม็ดอาร์ครางน้ำนะครับอยู่ครบทุกจุดครับน็อตไม่มีขยับครับ นี่ครับน็อตไม่มีขยับครับตาโตโยต้าอยู่ครบหน้าท้ายครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมทุกจุดครับเม็ดอาร์ครางน้ำอยู่ครบทุกจุดครับมีถาดท้ายมาให้ครบพร้อมเรียบร้อยนะครับไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ ยางอะไหล่แม่แรงเครื่องมืออยู่ครบหมดเลยนะครับยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นเลยครับนี่ครับตุ่มหน้ายางครบๆชัดๆเลยครับโฟมเดิมทุกชิ้นครับรถไม่เคยติดแก๊สไม่เคยชนครับเครื่องมืออยู่ครบครับแม่แรงอยู่ครบครับ ซื้อไปคือพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดหารถไว้ใช้งานอยู่นะครับ Toyota Vios นะครับ 1.5G ปี 2007 นะครับรถบ้าน2มือจากป้ายแดงครับ ใครหาใช้อยู่ไม่ควรพลาดเลยครับเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันเลยครับว่ารถคันนี้จะขับดีแค่ไหนนะครับ
วันนี้พามาทดลองขับ Toyota Vios ครับ 1.5G ปี 2007 ครับ สภาพสวยมากครับ คันนี้มีชุดแต่งรอบคันนะครับ ได้ตัวท็อปสุดด้วยนะครับ แป๊บ100ครับ 110 ครับ ขึ้นเร็วมากๆครับ 120 ครับ ช่วงล่างเก็บใหม่ให้ครบพร้อมเรียบร้อย 130 ครับ 140 ครับขับดีมากครับ ปล่อยมือได้เลยครับ 140 ครับ 150 สบายๆครับ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทร 062-1919449 นะครับ รถอยู่จังหวัดนครปฐมนะครับ ต่างจังหวัดส่งดีลเลอร์ได้ทั่วประเทศนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ช่องณคุณรถบ้านมือสองด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ